สวัสดีครับพบกับผมมาแล้วนะครับกับอาจารย์เชนชัดเจนนะครับกับดวงชะตารายวันในวันนี้นะครับดวงชะตาในวันนี้จะเป็นยังไงเรามาดูกันครับดวงชะตาผู้ที่เกิดวันจันทร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับนี่เกิดวันจันทร์ในวันนี้โอ้โหกรอบกรอบจัดจัดกรอบแบบไม่มีอะไรมากั้นกรอบมากฮะคนวันจันทร์วันนี้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับโอ้โห ให้ระวังนะให้ระวังระวังอุบัติเหตุนิดนึงนะครับคุณจะมีอุบัติเหตุแบบอาจจะบาดเจ็บนะบาดเจ็บได้แต่วันนี้ผมจะบอกว่าสถานะการเงินของคุณนี้กรอบแบบไม่มีอะไรมากั้นเลยนะครับอ่าเห็นไหมนี่ยังมีเสียงจากสวรรค์ดังเลยนะครับว่าคุณกรอบแน่นอนนะครับคุณวันจันทร์ครับ ดวงชะตาที่เกิดวันอังคารเป็นยังไงเรามาดูกันครับคนเกิดวันอังคารวันนี้ทำอะไรนะมีคนก็จับตาเฝ้ามองคุณอยู่นะชอบทำอะไรลึกลับบอกก็บอกคนอื่นเขาไม่หมดเก็บเป็นความลับงึมงำงึมงำอยู่คนเดียวเนี่ยคนก็เลยจ้องมองคุณว่าเอ้ยทำอะไรอยู่อะทำอะไรอยู่อะเออทำไมแบบไม่บอกอะไรกันบ้างเลยนะอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับปิดงำไว้อยู่คนเดียวลึกลับซับซ้อนมีเรื่องอะไรใจก็เก็บเอาไว้ซ่อนเอาไว้นะเหมือนกันคนนี้เขาจะทำดีกับคุณเขาก็เอ๊ะจะช่วยเหลือเขาดีไหมว่าคนนี้ต้องไปเรียนมาเขาหลอกไม่ต้องไปบังเขาหลอกไม่ต้องไปเกรงใจเขาเขาพร้อมที่จะช่วยเขาพร้อมที่จะช่วยดันแล้วก็บอกเขาหน่อยเล่าให้เขาฟังได้คนวันอังคารครับ ดวงชะตาถ้าเกิดวันพุธเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับคนวันพุธในวันนี้ทำอะไรก็มุ่งมั่นตั้งใจนะผมใช้คำนี้อย่าไปเหลี่ยมเยอะอย่าไปเหลี่ยมเยอะอย่าไปทำอะไรมากมายอย่าไปตั้งเป้าอย่าไปตั้งความหวังอะไรกับใครอย่าไปเหลี่ยมเยอะนะครับอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับเออเขาถามอะไรก็ตอบถามอะไรก็บอกเขาไปเหอะจะเก็บไว้ทำไม เก็บเสร็จแล้วก็ไปหมั่นไส้เขาเออกลัวเขารู้เขาพร้อมที่จะช่วยคุณต่างหากก็ไม่ได้อยากจะรู้ว่าเขาจะแก้ไขปัญหาให้คุณอ่าคนวันพุธครับ ดวงชะตาที่เกิดวันพุธกลางคืนเป็นไงมาดูกันงานอะไรที่ทำเป็นแล้วนะตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จนะสวยค่ะสวยหล่อครับหล่อแหม เด่นเลยนะ เอออย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับได้คำชื่นชมนะได้คำชื่นชมกับทีมงานได้คำชื่นชมกับคนรอบตัวนะครับคนรอบข้างนะคนเก่งคุณประสบความสำเร็จได้คุณแก้ปัญหาได้นะถึงแม้ปัญหาเนี่ยโอ้โหแม่งต้องรื้อรื้อแล้วทำใหม่เออแต่ยังไงปัญหานี้มันก็ประสบความสำเร็จนะครับไปได้ด้วยดีครับ คนพูดขึ้นครับดวงชะตาคนที่เกิดวันพฤหัสเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับที่เกิดวันพฤหัสในวันนี้โอ้มืดแปดด้านเออคุณมันมีคนเขายุแยงไงให้มันทะเลาะกันน่ะมันมีคนที่เขายุแยงให้เกิดปัญหาเออไปทำอะไรเขานะรู้คุณรู้ว่าเป็นใครอ่ะเออไปทำอะไรเขาใจเย็นๆนะรู้เปล่าอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับก็เครียดก็เครียดก็อย่าไปฟังต้องไปฟังเขาเออแต่หูทนลมไหมเก็บคำพูดของคนอื่นมาฟังนะน้ำลายมันถ้ามันต้องเสียตังค์อ่ะมันไม่ได้มาฟรีเนี่ยเขาก็พูดอย่างนี้แหละถ้าเสียตังค์เขาก็ไม่พูดว่าน้ำลายไม่ได้มาฟรีนะครับไปเก็บคำพูดของคนอื่นมาใส่ใจนะครับ คนพฤหัสครับ ดวงชะตาที่เกิดวันศุกร์เป็นยังไงมาดูกันครับคนที่เกิดวันศุกร์ในวันนี้นะครับแหม งานที่คุณทำในวันนี้นะผมใช้คำว่าเป็นงานแก้งานแก้งานโอ้โหรับงานคนอื่นเขามาแก้นะมาแก้มาปรับเปลี่ยนโอ้โหแทบจะไม่เหลือโครงสร้างเดิมเลยนะครับโปรเจกต์อันนี้คุณอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับได้รับงานต่อมาหรือคุณได้โจทย์มาจากลูกค้าหรือว่าหัวหน้าคุณเพื่อนร่วมงานคุณนะคุณก็ต้องมาโละครับแก้ไขมันเป็นลายเส้นของคุณเองเป็นผลงานของคุณเองนะเหนื่อยนะครับเหนื่อยเหนื่อยงานแก้ผมบอกเลยว่างานแก้แม่งเหนื่อยกว่างานสร้างใหม่แน่นอนแต่ยังไงนะคุณมีความสามารถอยู่แล้วนะครับคุณก็สามารถผ่านไปได้ครับคุณวันศุกร์ครับ ดวงชะตาที่เกิดวันเสาร์เป็นยังไงมาดูกันครับคนที่เกิดวันเสาร์วันนี้ มรสุมพัดเออช่วงนี้มรสุมเข้าหน้าดูเลยนะโอ้โหถาโถมเข้ามาในชีวิตเรื่องอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับโอ้โห ไว้ใจใครก็ไม่ได้งานแม่งก็มีปัญหาครอบครัวก็มีปัญหาพ่อแม่ผู้ใหญ่ก็มีปัญหาเอออย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับปัญหาตอนนี้คุณถาโถมว่าในชีวิตนะเดี๋ยวผมจะบอกอย่างนี้คุณให้ไปคุณไปไหว้พระซะนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอย่างน้อยหนึ่งเลยคุณสบายใจนะสองเลยคุณจะได้ลดทอนความตึงเครียดลงนะครับไปหาอะไรทำด้วยนะครับไปเดินเล่นชมวิวทิวทัศน์นะเออคุณจะได้ผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ด้วยดีครับยังไงก็ผ่านแน่นอนครับแต่อยากให้คุณลดความเครียดของตัวเองก่อนนะครับ คนวันเสาร์ครับ ดวงชะตาผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงเรามาดูกันครับคนวันอาทิตย์วันนี้โอ้ยดีจังเลยงานที่คุณทำมันเนี้ยเป็นงานที่คุณค่อนข้างจะเชี่ยวชาญนะงานการทำมันเป็นงานที่ได้อยู่กับครอบครัวด้วยอ่ะหรือคุณเลือกที่จะทำงานใกล้บ้านนะอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับโปรเจกต์อันนี้เป็นงานใกล้บ้านนะครับหรือเป็นงานที่ต้องพาครอบครัวไปด้วยได้นะคุณได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวด้วยเป็นการทำงานเป็นการใช้ชีวิตแบบมีความสุขมากเลยผมต้องอิจฉาเลยเนี่ยอยู่กับพ่อแม่ลูกอยู่กับคนในครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตากันเป็นงานในฝันเป็นโปรเจกต์ในฝันเลยนะของผมเลยนะแหมได้ทำงานอยู่กับลูกกับเมียอยู่กับครอบครัวนะครับ คนวันอาทิตย์ครับ